สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตุ้ยจะมาชวนทำขนมจีบกันค่ะ ก็มี หมูบด ห้าร้อยกรัม มันแข็ง สองขีด กุ้ง สี่ขีด แล้วก็หมูเด้ง สามขีดค่ะ เอาผสมรวมกันเลย ส่วนเครื่องปรุง เราก็ มาใส่ในถ้วยกันก่อนนะคะ ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ ค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา รสดีหนึ่งช้อนชา พริกไทย หนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา อ่า ขอเปลี่ยนเป็นสองแล้วกันค่ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันค่ะ อ๋อ น้ำมันงาอีกอย่าลืม น้ำมันงาสองช้อนโต๊ะ ส่วนผสมทุกอย่าง หมูเด้ง กุ้ง หมูสับ มันหมูอันนี้ เราเอาไปบดรวมกันเลยค่ะ ปั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุง ที่ป้าทำไว้นี้ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนพูนๆ พอแล้วค่ะ เพื่อให้มันเกาะตัวกัน ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ผสมให้มันเข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสองชั่วโมง ช่องธรรมดานะคะ แล้วค่อยมาห่อกันค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้เลยค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เราก็มาห่อกัน พอดีมีถ้วยตะไลอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้วยที่เขาทำทองหยิบปะจ๊ะ เราก็เอามาวางเลย ป้าซื้อแป้งเกี๊ยวมาห่อเดียวค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงไม่พอพรุ่งนี้เราไปซื้อเพิ่มถ้าหมูเหลือ วันนี้เราก็ทำ เท่าที่มีก่อนค่ะ ช้อนหนึ่งพอดี ก็ห่อห่อไปจนหมดเลยอะค่ะ แบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ ค่ะ ป้าก็ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ กว่าจะเสร็จก็มืดพอดีเลย อ้าว เราก็เอาลงไปอย่างนี้เลยค่ะ สองลูก อันนี้ลูกเล็กค่ะ ยายทำเล็กลงหน่อยนึง ลอยตัวอีกสักสองสามนาทีก็โอเคใช้ได้ค่ะ
ขนมจีบก็เสร็จแล้วค่ะ เวลาทานเราก็โรยกระเทียมไปหน่อยนึงค่ะ